สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเราช่องพลายทองเงินครับผมโอ้ตักไทยซีก่อนเลยครับผมเพราะว่าอะไรครับ เห็นของแซ่บพี่น้องครับผม
โอ้ สวัสดีค่ะ
เห็นของ โอ้
ก่อนจะไปเอาบุญค่ะ
โอ้ห้องอย่างเดียวเลยครับเอฟ
ก็จะเอา
ซี ครับผม
ของหวานให้พ่อใหญ่กินก่อนค่ะ
เอาของแซ่บมาล่อไว้กันนะครับห้องอย่างเดียวเลยครับเอฟ
อ่าขอเลนค่ะ
ซี
จัดไปค่ะ
โอ้ วันนี้จะไปเอาบุญครับให้ให้เพิ่มพลังก้อนมีครับ เอฟ ซี ครับผม โอ้ ถวยบักไงเลยครับนี่ยกไหวบ่ดิ โอ้ โอ้ ครับเห็นรอบไงเนี่ย หมอลำนี่แม่นทีมไปจะบานมั้งครับหมอลำนี่ ตัวอีกการบ้างหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับผม คุณโอ้ยเป็นแต่เสียบเนาะ
กล้วยที่ให้พ่อใหญ่กินก็จะให้สุกตามธรรมชาตินะคะ
ครับผม เพิ่มพลังไปแต่บ้านเลยวันนี้ครับ เอฟ ซี ครับผม แสบหลายแสบหลาย
ก็มาถึงแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ แต่งตัวให้พ่อใหญ่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พ่อมหาทองคำก็เสร็จแล้วค่ะ รถเราต้องจอดอยู่ที่นี่นะคะ เพราะว่า เราจะไปเริ่มต้นแห่ที่โรงเรียนบ้านโนนยางค่ะ แล้วก็จะไป ทอดที่ป่ายางนะคะ ป่ายางข้างหน้าค่ะ ก่อนที่จะถึงสะพานข้ามไปหมู่บ้านช้างบ้านตะกลางค่ะ อ้าวพ่อใหญ่ไปไม่รอเลยค่ะนู่นค่ะ ต้องเดินไปนะคะ
รออยู่โรงเรียนครับ
โอ้ไปรออยู่โรงเรียนแต่ไม่รอตากล้องค่ะ ไปแล้วพ่อใหญ่ของเราค่ะ ไม่รอพ่อมหาบอนั่นไหม โอ้พ่อมหาเดินเร็วค่ะ กลัวพ่อมหา <laughs> เดี๋ยวพ่อมหาตามไปนะคะ ค่ะมาถึงแล้วค่ะ
ไปยางเอาไปฝากพ่อนะ
โรงเรียนบ้านโนนยางนะคะ วันนี้พ่อใหญ่แต่งชุด
บอกให้อาหารจัดมาพร้อมแล้วมันจัด
ช้างเผือกนะคะ โอ้วันนี้ค่ะ พี่ทองค่ะพ่อมหาทองคำก็นี่ค่ะ แต่งเหมือนกันกับพ่อใหญ่ค่ะ
มันสมควรหิวแล้วไอ้คนจัด
สองทองค่ะสองทอง
อันนี้
อาหารกินน่ะมันจัด
แต่งเหมือนกันนะคะ
ฮะใส่ชุดคือกันสามตัวเลยวันนี้ครับผม
อ่ามา
โอ้เนาะพ่อใหญ่สีทับไทยด้วยค่ะพ่อใหญ่สีด้วย นู่นค่ะพ่อใหญ่ก็แต่งชุดช้างเผือกเหมือนกันค่ะ
วันนี้ใจตรงกันครับใส่ชุดเดียวกันเลยวันนี้
วันนี้พอไหม เป็นยังไงคะวันนี้ <laughs>
ครับเรื่อยๆครับผม
เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆ วันนี้ก็รอเวลาอยู่นะคะ
เครื่องฟิตดีหรือยัง
ต้องรอเส้นค่ะเส้นประกำก่อนค่ะ คุณปู่ก็
กินหลุดอะไร
เครื่องเส้นนะคะเส้นด้วยกันนะคะเป็นเส้นรวมค่ะ
บุญกฐินนะครับผม
ช้างกี่เชือกคะ
คุณตาบอกว่าประมาณสิบแปดเชือกนะครับ
อ๋อสิบแปดเชือกค่ะประมาณสิบแปดเชือกนะคะ
หนึ่งแปดมาอีกแล้ว
โอ้หนึ่งแปด <laughs> ไม่ได้บอกนะคะหนึ่งแปด
อาสาธุเด้อเทพบุตรทั้งฟ้าเทวดาทั้งสี่ธรณีอยู่เพื่อมาคำซอยสู้ มือนี่เป็นมืองานมหากฐิน บ้านตราดก็ไปทอดถวายหลวงมนต์ เออมื่อนี้แต่อัญเชิญพ่อสร้างแม่สร้างหลายเชือกหลายชีวิต หลายดวงแก้วดวงใจมาซอยเอาบุญกุศล ให้บุญกฐินเป็นการเสริมความสุขความเจริญให้กับบุญกฐินมหากฐินครั้งนี้ขอให้เจ้าที่เจ้าทางพ่อใหญ่แม่ใหญ่ปู่ย่าตายายปู่ย่าตาทวดก็ดี พระภูมิเจ้าที่แม่เจ้าธรณีก็ดีพระเมฆคงคาพระเมฆโคศกก็ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ณสถานที่นี้ โรงเรียนบ้านโนนย่างก็ดีและสะใหญ่ย่าปปูก็ดีผู้สังกษาญาสังกสีอบตก็ดี รักบ้านรักเมืองก็ดีเออ ตลอดทั้งภูมิหูทิพย์ตาทิพย์ปัญญาทิพย์ที่รักษาพื้นแผ่นดินอยู่แถวนี้เขตนี้มันนี่เอาสร้าง
ปู่ก็จะเส้นประกรรมก่อนแห่นะคะ
มาร่วมงานกฐิน ซอยแห่กฐินเอาบุญเอากุศลขอ
ก่อนจะเริ่มขบวนแห่ค่ะ ก็จะมาถ่ายภาพนะคะกับพ่อช้างพี่ช้างนะคะ เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลท่าม่วงนะคะ โอ้ดูสามพ่อพลายของเราค่ะ แต่งองค์ทรงเครื่องเหมือนกันค่ะวันนี้ พ่อพลายทองเงิน พ่อพลายสีทับไทยค่ะ พลายทองคำค่ะพลายทองคำ วันนี้แต่งตัวเหมือนกันค่ะ โอ้แต่งแต่งตัวเหมือนกันโดยที่ไม่ได้นัดหมายนะคะ
ตื่นเต้นวะตื่นเต้นวะ
ขี่ช้างคู่บารมีเนี่ย
มีบุญวาสนามากนะคะ ที่ได้ขี่ ขี่ช้างงาที่สวย ขนาดนี้นะคะ
เก็บภาพก่อนแห่ค่ะ เก็บภาพก่อนแห่นะคะ
มีใครถ่ายให้ไหมล่ะ เดียวพี่เยา ช้างร้อนช้างร้อนนี่แม่มาถ่ายรูปให้แน่
ก็เป็นภาพบรรยากาศก่อนแห่นะคะ ถ่ายรูปคู่กับสองทองค่ะ วันนี้สองทองแต่งตัวเหมือนกันค่ะ มีรถแห่ด้วยนะคะ
ครับก็ขอประชาสัมพันธ์
ผู้ใหญ่ศรีทับไทยค่ะ
อีกครั้งหนึ่งนะครับ คือขณะนี้ก็ขอ เวลาประมาณห้านาทีนะครับ ท่านที่เดินทางมาจาก
พระคุณเจ้าก็ขึ้นช้างแล้วค่ะ
ทางไกลนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ
เชือกแรกพ่อใหญ่ศรีทับไทยค่ะ
ชลบุรี ขอพระคุณเจ้าเสร็จก่อนนะครับให้พระคุณเจ้าเสร็จเรียบร้อย
เชือกที่สองพ่อมหาทองคำเชือกที่สามพ่อใหญ่ทองเงินนะคะ
อ่ะ
วันนี้สามพ่อพลาย
สามองค์เลยได้ไหมครับ
แต่งองค์ทรงเครื่องเหมือนกันค่ะ
ก็คงจะได้นะครับ อ่าจันทบุรีนะครับคุณแม่มาจากจันทบุรี ก็ขอเรียนเชิญ ครับ คุณแม่มาทางนี้
มาแล้วค่ะพ่อใหญ่ทองเงินค่ะ รับพระคุณเจ้าแล้วนะคะ
ครับ ก็ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะเริ่มแล้วค่ะขบวนแห่กฐินค่ะที่บ้านคุณตาตุ๋ยนะคะ ว่าเราจะมาตั้งขบวนที่โรงเรียนบ้านโนนยางค่ะ
เขาไล่สดให้พวกเราตอนนี้
เพื่อ จะ ไปถวายที่วัดป่าวังน้ำวนนะคะ
แสดงออกให้เต็มที่นะครับ เพื่อความสนุกสนานของพวกเรา นะครับ ช้างที่มานะครับ ช้างที่มาทุกเชือกนั้น
ก็ ถ่ายวิดีโอให้เอฟซีได้ชมนะคะ
ก็ได้รับการประสานงานจากคุณพ่อตุยสารางาม
ไลฟ์สดไม่ได้ค่ะสัญญาณไปไม่ได้เลยค่ะ
นะครับ เจ้าของช้างเจ้าไอ้
เชือกแรกค่ะพ่อใหญ่ศรีทับไทย
บัวบานนะครับช้างบัวบาน นะครับที่มาวันนี้ก็คือทีมงานช้างจาก
เชือกที่สองพ่อมหาทองคำค่ะ
งานของเรานะครับ บ้าน
เชือกที่สามพ่อใหญ่ค่ะพลายทองเงิน
แถวนี้นะครับทั้งหมดเลยคณะช้าง ครับ กับพ่อหัวมาจากไหนดีอ่ะ อ่า ไอ้พวกไอ้พวกพวกรับในส่วนมากไม่ได้โยกไอ้เครื่องเสียงนะ มันยังมวน อ๋อนั่งนั่งนั่งลำ ไปไปข้างหน้าไปไปข้างหน้าไปป้ายป้ายข้างหน้า
วันนี้ช้างสิบแปดเชือกค่ะ
มามามาตามครูมา
ค่ะ ตอนนี้ขบวนก็แห่มาถึงบ้านตาดแล้วนะคะ เป็นขบวนที่ยิ่งใหญ่อลังการอีกงานหนึ่งค่ะ ก็มีอาหารแจกตลอดทางค่ะ โอ้สงสารพ่อใหญ่เหน็บไม่เป็นค่ะ
มีเสบียง มีเสบียงให้กินตลอดทางเลยนะคะ มันอยากสั่นๆอยู่ เพราะว่าเราไม่ได้จับนะเพราะว่าเราจับไม่ได้ค่ะเพราะว่า ไม่รู้มือมันมีอะไรเยอะแยะเลย เสบียงก็ให้กินตลอดทางเลยนะคะนี่ พ่อใหญ่ทองเงินไม่ต้องนี่เราลากเอาเลย
พ่อใหญ่เหน็บไม่เป็นค่ะ
ไม่ได้ก็เขาก็ต้องลากเอา
โอ้ ควานไหวค่ะ มากับแม่ทับทิมนะคะ น้องปอมแปมค่ะ น้องปอมแปมค่ะ
ครูปานีนี่นะครับ
ลูกใส่เพลง
ชุดเขียวค่ะ สองเจ๊แห่งซุ้มหลังคาเขียวนะคะ เจ๊ก็มีแขกไว้ วี ไอ พี ค่ะ
ถึงจะเหนื่อยเนาะค่ะวันนี้ก็เดินไปนะคะ แต่สองเจ๊อดทนอึดมากนะคะแม่แม่
นี่เจ๊รับแขก วี ไอ พี ควานเสือค่ะ วันนี้เจ๊คุมนะคะ คุมท้ายขบวนเลยค่ะ สองเจ๊ ค่ะขบวนก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ วัดป่าวังน้ำวนนะคะ
บ่ได้เอาไม้กวาดลงจากรถเลย ไม้กวาดกวาดบ่ได้กวาดเลย
ยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะ นำโดยพ่อใหญ่ศรีทับไทยค่ะนำหน้าขบวน ค่ะนี่นะคะ พระคุณเจ้าก็จะจำพรรษาอยู่ที่นี่นะคะ เพราะว่าวัดน้ำท่วมค่ะ ตอนนี้ขบวนก็แห่มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ควานช้างที่ไม่ได้ขึ้นรถก็จะเดินทางกลับหมู่บ้านช้างนะคะ
ไปน้ำกันวะไปน้ำกันวะ
ไปบ่ค่ะไปบ่
เอาขึ้นรถดีขึ้นมาได้
อ๋อ
มาได้ครับดิ
อ่าเจ๊ค่ะเจ๊
เอ๊ะเอ๊ะไปวุ่น
เจ๊ไพบูลย์นะคะ ไปด้วยกันไหมคะเจ๊
เอ๊ะเกลพูน
เจ๊ลำพูนค่ะ
นี่ก็ควันไหวครับคุณโลครับ
แม่ทับทิมกับควันไหวนะคะ
ครับบ๊ายบาย
โอ้
พันใจ พันใจกันน้องปอมแปม นู่นเป็นขบวนเลยครับกำลังเดินกลับบ้านครับ เอฟ ซี
กำลังจะเดินกลับบ้านนะคะ ค่ะมาถึงบ้านแล้วค่ะ
ถอยเลยพยายถอยไปยาวไปครับ ยาวไปยาวไป
โอ้ลีลาค่ะลีลา <laughs> ยังไม่อยากลงรถค่ะ นู่นค่ะ ยืน action ค่ะ action ก่อน ยืนโชว์ความหล่อก่อนนะคะพ่อใหญ่
เดี๋ยวปาน้ำก่อนครับแกเย็นๆมามาทำไมอาบน้ำก่อน จะได้ เป็นจุ่มด้วยครับ
ไปไหนคะมาดูพ่อใหญ่จะไปอาบน้ำหรือจะไปไหนคะ <laughs> โอ้อาบน้ำก่อนจ้าอาบน้ำก่อน
ไม่ไปครับ โอ้ยยืนนอนหลับครับ มา
อาบน้ำก่อนค่ะพ่อใหญ่
ตอนนี้เราก็อาบน้ำให้พ่อใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม สบายเนื้อสบายตัวแล้วครับผมมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับผม
มาถึงบ้านก็ได้อาบน้ำค่ะ
ครับผม สีก็จะออก เผือกเยอะเลยครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับที่อาบน้ำมาใหม่ๆครับผม ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ให้ซีทุกท่านนะครับ ผมรับชมกันพอสมควรนะครับ ผม ก็ขอขอบ
ก็ให้ชม บรรยากาศค่ะ การแห่กฐินค่ะที่บ้านตาดนะคะ
ครับผม ก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ ผมทุกคอมเมนต์นะครับ ผม คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ในช่องพลายถึงด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับน้องพยายครับก่อนเรื่อง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ